ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้คนก็จะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรแผนประจำสัปดาห์กันเหมือนเดิมนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าแผนที่หลายคนถามหาหรือว่าแผนที่ใครหลายคนอยากลองเล่นนะครับทุกคนย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างหรือว่าย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือการพูดถึงการรีวิวแผนแรหรือว่าสอนหาแผนเด็ดประจำสัปดาห์นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตเน้นย้ำกันเหมือนเดิมนะครับว่าสัปดาห์นี้ก็คือเหมือนเดิมทุกคน แผนแร424 หรือว่า 4114 ก็คือยังไม่กลับเข้ามานะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่ทุกคนหรือว่าเมื่อไหร่ที่มันจะกลับเข้ามาสักทีนะครับเพราะว่ารอคอยกันนานเหลือเกินนะครับ และรวมไปถึงแผนนี้ทุกคนแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นแผนของ 4132 คนที่มี AMF 3 ตัวนะครับวันนี้ก็คือยังไม่กลับเข้ามาเลยเช่นกันนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเช่นกันนะครับก็คือยังไม่กลับเข้ามาเลยนั่นเองนะครับ เรามาดูแผนที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยน game plan กันก่อนเลยแล้วกันนะครับมาที่ game plan ล่าสุดกับทุกคนนี้เลยนะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าแผนที่หลายคนถามมานะครับหรือว่าแผนเด็ดของสัปดาห์นี้นะครับมีรูปแบบไหนกันบ้างหรือว่าอยู่ที่สโมสรไหนกันบ้างก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่แผนแรกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแผนแรกที่จะแนะนำไปทุกคนอยู่ที่ฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แผนแรกก็คือเข้าไปที่ทางฝั่งของ Nottingham Forest กันทุกคนตามนี้เลยนะครับ เข้ามาที่การจัดทีมเหมือนเดิมทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นแผนของ 3142 นั่นเองนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนหลายตำแหน่งหน่อยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ 3142 ก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับทุกคนกองกลางตัวรับ1ตัวนะครับกองกลาง CMF 2 ตัวคนนี้ก็คือสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็หน้าเป้าอีก2ตัวนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนแรกหรือว่าแผนของ 3142 นะครับก็ให้ชอบแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เรามาดูแผนต่อไปกันบ้างกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมคนก็รอบนี้นะครับเข้าไปที่ทางฝั่งของยุโรปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเคยนะครับ แผนที่ 2 คือไปที่แอสตันวิลล่าทุกคนตามนี้เลยนะครับมาที่ทีมเสร็จแล้วก็มาเดินครับไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับคือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแผนของ 4-2-3-1 นั่นเองนะครับ ก็ขอเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับมีหน้าตามาประมาณนี้ทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวแล้วก็มีกองกลางตัวรุก1ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรของแอสตันวิลล่าจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับ ไปดูต่อแผนที่3ทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้แผนที่3นะครับไปที่ทางฝั่งของลาลิก้าสเปนกันบ้างครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือเลื่อนลงมาที่สโมสรสุดท้ายนั่นเองนะครับคนหรือว่าสโมสรของพลามาสนั่นเองนะครับ ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับคือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผนของ 4141 นั่นเองนะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน ประมาณนี้นะครับก็ได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4141 นะครับก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลาง1ตัวนะครับกองกลาง CMF 2ตัวทุกคน วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับ เป็นแผนของ 4141 นะครับก็ใครชอบแผนนี้ก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนนี้บอกเลยว่าน่าสนใจเช่นกันนะครับเพราะว่าตรงกลางนะครับทุกคนยืนกันแน่นมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์ของ possession game คนหรือว่าสายครองบอลหรือต่อบอลนะครับบอกเลยว่าแผนนี้นะครับต่อบอลกันสวยแน่นอนทุกคนเพราะว่าตรงกลางนะครับยืนกันแน่นมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ใครชอบก็อย่าลืม ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เรามาดูแผนต่อไปกันบ้างแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมคนก็รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกากันบ้างนะครับแล้วก็ไปที่บราซิล A นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างคนไปที่สโมสรของซานโตส FC นะครับหรือว่าสโมสรเก่าของเนย์มาร์ JR นะครับ ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผนของ 4-2-2-2 นั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคน เปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนของ 4-2-2-2 ที่มี AMF 2 ตัวนะครับก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง 2 ตัวสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกอีก 2 ตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก 2 ตัวนะครับบอกเลยว่าแผนนี้ก็น่าทดลองเล่นมากๆทุกคนเพราะว่าเป็นแผนที่น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับมีทั้งกองหน้าตัวเป้า2ตัวนะครับกองกลางตัวรุก2ตัวแล้วก็ตรงกลาง CMF DMF อีก 2 ตัวนั่นเองนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยครับสำหรับสโมสรของซานโตส FC นั่นเองนะครับก็ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้ก็คือ เรามาดูทางฝั่งของ ยุโรปกันบ้างทุกคนแล้วก็มาที่เครดิตอันนี้เลยนะครับแล้วก็ไปที่สโมสรที่3นะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือแผนแรแผนยอดฮิตของ PES 2021 ครับคนหรือว่า 4312 นั่นเองนะครับ เป็นแผน meta แผนหน้าคู่ที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆเลยบนสำหรับแผนนี้นะครับก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ1ตัวนะครับกองกลาง CMF 2ตัวทุกคนกองกลางตัวรุกอีก1ตัวนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย กองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้นะครับหรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับหรือว่าคิดถึง PES 2021 นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้สายต่อบอลนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น Quick Counter นะครับสวนกลับไวแน่นอนคนแล้วก็ Possession Game นะครับก็สามารถต่อบอลครองบอลกันได้อย่างแบบไหลลื่นแน่นอนนะครับสำหรับแผนนี้เพราะว่าตรงกลางก็มีนะครับผมแล้วก็ชิ่ง 1-2 ไปที่กองหน้าตัวเป้าได้สบายเลยนั่นเองนะครับ ก็ใครชอบหรือว่าใครอยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4312 นะครับ เรามาดูแผนต่อไปกันบ้างกันนะครับมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับ ไปที่ทางฝั่งของ ยุโรปกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ ลีกเอิงฝรั่งเศสครับทุกคนกดผิดนะครับ ไปที่ทางฝั่งของ ยุโรปนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ ไปนี้ยุโรปทุกคนแล้วก็มาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ไปที่ทางฝั่งของสโมสร AS Monaco นั่นเองนะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาเดินทุกคนไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนปราบ meta ของ PES 2021 เช่นกันนะครับก็ใครที่ เล่น PES 2021 นะเวลานั้นขอบอกเลยว่าแผนนี้นะครับเป็นแผนที่ใครหลายคนนิยมใช้กันมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคน เป็นแผนของ 3-4-3 นะครับหรือว่าเรียกอีกแบบนี้ก็คือ 4-2-2-3 นั่นเองนะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนกองกลาง CMF 2 ตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนแล้วก็กองหน้า 3 ตัวเลยนะครับแบ่งออกเป็นกองหน้าตัวเป้า 1 ตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวต่ำอีก 2 ตัวนั่นเองนะครับก็ใครชอบแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เรามาปิดท้ายแผนกันเหมือนเดิมทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือแผนของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับก็ทำการปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับไปที่เซาท์อเมริกาทุกคนเลยก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ จากนั้นก็ไปที่ทีมชาติของอาร์เจนตินานะครับหรือว่าทีมชาติของลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับมีหน้าตามาแบบนี้ทุกคนอันนี้คือแผนของ 4-4-2 นะครับซึ่งมันคล้ายคลึงกับ 4-2-4 นะครับแต่ว่า มันจะเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายและวิงแบ็กฝั่งขวานะครับก็คือถ้าเป็น 4-2-4 นะครับมันจะเป็นปีกสูงซ้ายขวานะครับแต่ว่านี้คือมันจะเป็นปีกต่ำนั่นเองนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้นะครับหรือว่าใครที่รอ 4-2-4 อยู่นะครับก็คือแนะนำว่าให้ลองเล่นแผนนี้ก่อนได้เลยนะครับมันน่าสนใจมากๆตรงที่มันมีทั้งวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนเลยก็มีหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับ และปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายคือแผนของทีมชาติฝรั่งเศสกันเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือปิดท้ายให้ทุกคลิปกันอยู่แล้วนะครับมาที่ทีมชาติทุกคนแล้วก็ไปที่ทีมชาติของฝรั่งเศสนะครับบอกเลยว่าแผนนี้นะครับมีใครหลายคนใช้กันจนถึงดิวิชั่น1หลายคนเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เป็นแผนของ 4132 ของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับทุกคนก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัววิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็หน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับก็ใครชอบแผนนี้กันบ้างหรือว่ารอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับสามารถเติมได้ทั้ง2ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกันรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.